ครับพี่น้องครับกินหมูกระทะนำกันครับพี่น้อง แซ่บ อ้วนวันนี้หน่อยอ้วนวันนี้หน่อย <laughs> เออวันนี้สวย
เสียหรือมั้ง
นี่เหรอกับช้อนเหรอ
เดี๋ยว
หมูกระทะพี่น้องแซ่บๆนำกัน หม้อเดือดในที่ เอาเนื้อลงสไลด์มาอ้วน
ครับของน้องขุน ของน้องขุนมีครบทุกโจทย์
<laughs> นะพี่น้องกินนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย
แจ่วฮ้อน
แจ่วฮ้อน
จุ่ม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 มา
ฮ้อน
มามาคนฟ้า
แจ่วฮ้อนหมูกระทะ
เฮ้ย
กินได้หลาย
ยังไม่ได้กินสักคำเลยหิว
หยองอร่อยไหมหยอง
เอ้ยยังไม่ได้ชิมเลย
ไปเอาน้องก่อนให้แม่กิน <laughs> ให้แม่กินก่อนค่อยมากิน เวลาเวลากินหยังครับมาคุณ
ขนมมัน
ว่า
อุ่นร้อนนะอย่ามาโดนนะ
โอ้ยยับออกจากน้องแน่มันสิคิวคุกงานเขา
คุณหน่อยอยากน้ำมู <laughs> อยากน้ำมูแล้วคุณหน่อย
อร่อยไหมอ้วน
อ้วนกินไม่พูดไม่จาเลยอ้วน
อย่างเจ็บท้องกินเลย
อร่อยหรือไม่อร่อย บอกท่านผู้ชมหน่อย
อร่อยไหมลูก
พักกินหรือว่าแม่นบ่แม่
ฮะ
เห็นพักอยู่หั่นบ่
เนี่ยครับ
พักอยู่ใส่เดียว
อยู่ไส
ไม่เห็นว่างไว้เหี่ยวตั้งแต่ว่าน
โอ้กิน กินแล้ว
โอ้ยปากเฮีย
กินบ่
บ่อยู่กระจกกูเห็นว่าง
ถุงข้าวปุ้นได้เบิ่งเอาไปหยัง
กูเห็นว่างอยู่กระจกนะ ผักไอ้
อ่ะอ่ะ อืมจับช้อน ขนมตัวเองมีไว้กิน
คืออะไรวะเนี่ย
หม้อเดือดได้ที่พี่น้องเอ้ย
ปลาหมึก
แซ่บๆร่วมกันพี่น้องยกใส่
เบคอน
ยกใส่
เยี่ยมน้อยไม่มาเนาะ
เดือดฟูดฟูดเลยเดือดฟูดฟูดเลย
แจ่วร้อน เรียบร้อยมามากินน้ำหมู
หมูกระทะ
ตำลึงว่าจะเอามาลวก
โอ้ยว่าทิมก็เหี่ยวล่ะ
นี่ โอ้ทิมนะ
สิเหลือบ่
ตำลึงเอื้อนว่าล้างบ้าน
มาสิอึดมองอยู่ตะเวนดูไปเก็บ
นั่นแน่นั่นน่ะนะพากันอยู่หั่นได้ถุงแม่
มันเน่าแล้วเปิดไปแล้ว
พี่หยองว่าแล้วลืมอะไรลืมซื้อไข่มา
เปิดไปแล้ว
ซื้อไข่ไหม
กินแต่มีเบนเลย
ร้อน ไม่
ครับพี่น้องกินแจ่วฮ้อนนำกัน
ลวกเส้นก็บ่มักผัก
อืมอืมติดรูไว้
แล้วผมไม่กินเหรอ
บ้าว่ามันกินได้
ไม่หมูอ่ะ
เดี๋ยวหมอดู
มานี่มา มาหามาหาปู่ มามาหาปู่มา
เราจะอยากกิน
เอาให้มันเลยดิ
มานี่มามานี่
มันห่อนหรอ นี่ไงหนูหนูหนูนี่
พ่อไม่กิน
หนูพ่อ
มา
พ่อไม่กินเหรอ
ถ่ายคลิปก่อนถ่ายคลิป
เส้นเอง
ฝั่งนู้นกิน
โอ้ยเสียหัว
แก้วฮ้อนฝั่งนี่ก็กินขนมเนาะหามเนาะ
เอ้ย ใส่เข็ม
ฝั่งนี้ก็กินขนมฮะ
ลงสิวะ
แล้วคุณก็กินขนม
เอาย้องซุปวะนี่
มันจะเอาใส่บ่
ไม่มัก
ไม่เอา
มึงตัวเคลียร์ใส่บางหันมันบ่สุก
เมื่อกี้หนูนึกว่าไก่
เข็มของเธอ
เห็นใส่เป็นไก่
ไม่เลย
มันมาเพื่อน
เห็นใส่เป็นไก่คือตลกได้
เจ็บเจ็บเลย
อี ก็อยู่ดีแต่ว่า
เจ็บเจ็บเลย
อ่ะมันก็อยู่ดีแต่ลูก
เจ็บเจ็บเลยนะ
เออก็อยู่ดีสร้างว่าอันลูก อีอ้วนแซ่บอีอ้วนก็อ้วนคือเก่าน้ำหนักกลับคืนอีกแล้ว
กินแน่ขนมกินแน่ขนมกินแน่กินแน่ขนมกินแน่
เราไม่ค่อยอยากกินหรอกน้ำหนักขึ้นอีกแล้ว
แก้วฮ้อนพี่น้องแก้วฮ้อน
ไม่ค่อยอยากกินของเขานะ
หมูกระทะแหละแต่มันขี้เกียจย่างมันเลยกลายเป็นแจ่วฮ้อน
หืม หืม
หมูกระทะกับแก้วฮ้อนใส่กินไปเลย
ไอลำ แสบดีไว้บ่เผ็ด
มันเป็นจังได
เอี่ยมไม่มาวันศุกร์นี้
จ้า
เสาร์อาทิตย์
กินเลย
เอี่ยมน้อย
กินเลยกินนม กินนมกินนมกินนม
อ่ะมากินหมูกระทะ
กินขนม อันนี้ก็กินขนมนี่อันนี้ก็กินขนมนี่ กินแจ่วฮ้อนนำเขาบ่ได้กินขนมนี่นะลูกนะ อืมไอ้กินขนมเลยนี่
หยองเอาข้าวเหนียวบ่ มีลาบได้หยองยาขัวไว้
ลาบหมูบ่
ลาบเนื้อผมอำลำ
อืม
แซ่บๆมีตับพร้อมมีผักขี้ริ้ว เดี๋ยวหามาให้กินก่อนหิว ก่อนหิวยัง
เนี่ย ก่อนเลยถ่ายคลิปเดี๋ยวเป็นตากล้องวันนี้เป็นตากล้อง
ตากล้องเกี่ยวกับตากล้อง
อืมเป็นนี่ ตากล้องเองเลย อืม
ทั้งดูหลาน
อ้วนอร่อยไหมอ้วนอร่อยไหม
ดูร้านน้ำเลอะร้านตก
เออหนึ่ง
กินขนมดีกว่าเธอเนาะ
อืม
เอ้ยมันคือ แห้งคือให้กับผู้ใหญ่ รับตาปิดๆเดี๋ยวย่าพาไปดูเพลง
ดาปิปิแม่ขอหมูหน่อย
อยากอยู่บ่อยากน้ำเก่าอยู่ นะ อยากน้ำเก่าบ่ครับ บ่
ย่ายังกินลูก
บ่คุณ อยากน้ำเก่าบ่
อันนี้หมูสักอันของหนูมันไม่มีเลย
ไปช่องมึงไปช่องมึง
บอกคุณไม่หมดนะ
ไปช่องมึงไปช่องมึง
สองขวบกินได้
ช่องมึง
เอาเส้นหน่อย
เดี๋ยวยังไม่ได้เอาลงเลย
ช่องมึง ช่องมึงลูก อืม
แม่เอาลง
ตึ้งเข้ามา แม่ถ้วยนั้นไม่เคยกินป่ะน่ะ
ยังไม่ได้ลง
หมายถึงอะไร อืมเทเอาหนูจะเอาพวกนี้ออก
อยากน้ำเขาบ่ แจ่วฮ้อนอยากแจ่วฮ้อนบ่ บ่เจ้าขุน
ไม่อยากกินก็เอามาหนีแล้วถิ่มให้ยัง
เจ้าขุนน้อยเจ้าขุนน้อย
เจ้าขุนอยากกิน
ก็หนูถามก็หนูบอกแม่แล้วว่าพรุ่งนี้หนูไม่อยากกินเนี่ย อืมหนูบอกหนูบอกเลย
เรื่องมากเนาะคุณ เรื่องมากทำคุณเนาะ ขุนเสเลยไงมะ
หนึ่งสองสาม
เดินน้ำได้
ว่าเอาน้องไปส่งแม่ไป
เดินเดิน
ไปบ้าน
กิน
ให้พ่อกินไป มาแม่พอแล้ว ท้องกูไม่ดีก็นอนกูก็นอนร้องไห้อีกแล้ว อ้วนเอาน้องมา
เอาขากล้องให้ด้วยนะขากล้อง
เอายาวไปยาวไปมึงดิ
เอาลาบเองนะพ่อ
อืม
เอาน้อง
มาอุ้มน้องไปให้แม่
โอ้มันติดเสื้อพ่อนะ
อืม
โอ้ย
โอเคอุ้มดีๆนะหนุ่ม
เอามาให้โอ๊ตกินแล้ว โอ๊ตเอามา
เดี๋ยวเดี๋ยวแกะ
ลุงเบนอิ่มแล้วเอามาให้ลุงเบน ครับพี่น้องกินแจ่วฮ้อนนำกันแซ่บๆพี่น้อง
เอาน้องมันนี่ลุงเบนอิ่มแล้ว
มาแล้วไง
แซ่บๆพี่น้องแซ่บ
อยากพักผ่อน
ครับก็ขอ
อะไรวะเนี่ย
ท้องมันไม่ลงจุ่ม
ปิดคลิปเพียงแค่นี้นะครับผม ครับ พบกันคลิปหน้าพี่น้องสวัสดีครับ